ยอดฝีมืออยู่ที่นี่เองหรือ เจ๊สี่อ่ะ มาเจอแก๊งขวานซิ่งหน่อยเป็นไง กล้านักนะมึง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอามันเลยไหมลูกพี่ เอามันเลยไหม
อีเจหน้าโง่เดี๋ยวก็ตายห่า มึงทำประกันเจ้าไหนมาวะศาสตร์
เอาไปลุยมันสิ
โอ้โหรอเวลานี้มานานแล้วไปเลยลูกพี่ไปเลย อ้องเป็นฟอร์มูล่าวันเหรอศาสตร์ นอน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  ของใหญ่ๆนี่แหละเจ๊ชอบ นี่ตัดก็ให้
โอ้เจ็บเลยของหนักเจ็บเลยของหนัก
ไส้แตก
ตายแล้ว ช่วยด้วยช่วยด้วย
แตกสวยพี่สวย
เจ๊สี่เหรอ เฉยไม่อยู่ด้วยไปแล้วกู สวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกท่านวันนี้อยู่กับผมเซนโซเซและทีมพ้องเพื่อน 11mm ก็เมื่อสักครู่นี้ไปยิงกับเจสี่ไอตอกล้าวหมูอ่ะแล้วก็พ่ายแพ้มานะวันนี้เราก็เลยต้องมาตามล่าของอ่ะมันต้องมีของเว้ย
เดี๋ยว
ต้องทำยังไงดีวะ
โทรศัพท์ขึ้นมา
เดี๋ยวทำไมต้องทำเสียงอย่างนี้วะเฮ้ย
ไม่รู้ว่าเจ็บคอเหมือนกันเนี่ย
เราสู้เจสี่ไม่ได้เราต้องไปหาอาวุธใหม่นะที่จะสามารถเอามาต่อกรกับเจสี่ได้เมาดี้เขาส่งข้อความมาเดี๋ยวเปิดดูเดี๋ยวลองรับ quest ดูแล้วเต้นอะไรกันวะเนี่ยเพลงมีให้เต้นเหรอ
มีไม่ได้เปิดเหรอ
แต่ไอ้นี่แก๊งเดียวกับเราวะเนี่ย
ไหน
เนี่ย
อ๋อตัวประกอบ
อ๋อเฉลยศึกเฉลยศึก
เฉลยศึกเกี่ยวอะไรวะเฮ้ยกระทืบมันเด้ลากมันออกไปเกะกะ
นอนก้มเลยนะ
มันนอนคนเดียวเสียที่นั่งไม่ต้องสองคน
พามันไปคุยกับท่ามะม่วง
ไรน้ำเจโอเคมาเดี๋ยววันนี้เราจะมาล่าขวานแรที่มันไม่มีขายในร้านปืนถ้าอยากจะได้ขวานแรนี้เราต้องไปหาเองไปทำภารกิจลับเท่านั้นอยู่ในเท็กซ์เนี่ยที่เมาดี้ส่งมานะโอเคมาเดี๋ยวลองดูว่าถ้าเรากดรับภารกิจแล้วมันจะเป็นยังไง
อ๋อเป็นงี้นี่เอง
ไม่ใช่อย่างนี้ เดี๋ยวมันกดรับ quest ไม่ได้อ่ะมันต้องทำไง
ต้องออกไปข้างนอกต้องรอเวลา
เอาต้องไปเลยเหรอเอาไปเดี๋ยวไปเจอกันที่รถดีกว่าไป แล้วตกลงจะออกทางไหนประตูหน้าหรือประตูหลัง
ประตูกลางแล้วกันพี่
ประตูกลางมาตรงไหนวะเฮ้ย
ทางหน้าต่างแล้วกัน
เอาไปตรงนู้นก็ได้เอาตรงนู้นเห็นวิ่งไปทางนู้นแล้วนี่อ่ะ
เฮ้ยทุบรถเจ้าของผับหน่อยดิ
เดี๋ยวใจเย็น
ขโมยได้ไหม
เฮ้ย
เอาขึ้นทีละไม้เลยไหมพี่
เอาไปแยกชิ้นส่วนขาย
พอ อย่ายุ่งนั่นลูกรัก
โอ้เฮ้ยเดี๋ยวจำไว้คันเนี้ยเดี๋ยวจะซื้อมาระเบิดเล่น
โคตรเร็ว
เดี๋ยว
จะไม่แต่งด้วยนะจะแต่งกดสีจากร้านเลย
รถคันไหนที่กูรักกูก็ไม่อยากให้มันอยู่กับอาร์ม418หรอก
ผมมี30 ล้านอ่ะพอไหม
หรือมึง
เดี๋ยวมึง
อ้าวนะไหนให้ต้องมารับภารกิจข้างนอกใช่ไหม
ใช่ต้องรอ
มันไม่ให้กดรับ quest อะไรเลยนะ
ไม่ครับมันต้องรออย่างเดียว
ต้องรอ
เฮ้ยผมขึ้นแล้วผมขึ้นแล้วผมขึ้นแล้วผมขึ้น
ไม่ก็เนี่ยมันขึ้นมาแล้วเนี่ยในเทคเนี่ยแต่มันไม่ได้ทำอะไรเลยทำไมมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยวะเฮ้ย
มันไม่ขึ้นเหมือนกันเลยอะไรวะ
มันต้องเล่นไปสักพัก
อ่านเมลเหรอเมลเหรอ
กดโทรศัพท์กดเข้าไป
อ๋อเมล first bounty target โอเค มันให้ไปตามล่าใครเนี่ย Los Santos Police Dep เจ๊คนนี้ใครวะเขายืนถือป้ายเหมือนตอนที่เราสร้างตัวละครเลยเขาเป็นใครแล้วเขาอยู่ตรงไหนของโลกเราต้องไปฆ่าเขาใช่ไหม
เดี๋ยวผมตามมันจะมีสองอย่าง
ไปขนส่ง
โอเคถ้างั้นอ๋อนี่ขึ้นแล้วมันขึ้นบนแผนที่แล้วมา
เราจะทำให้เรื่องนี้เป็นเรื่องง่ายกว่านี้เส้นขึ้นคันนี้เลย
ฮะคันไหนโอ้โหกู CEO โหนรถสุดยอด
นี่คันนี้สิ
ไหนคันไหน
CEO โหนรถ
อ้าวไป เดี๋ยวเราจะไปดูกัน ไปกันทั้งยกขโยงนี่แหละ
ไปไหนไปกันเพื่อนจ้า
โอ้โห
ผมจะบอกว่าไอ้ mission ไอ้ bounty ของไอ้มาดี้เนี่ยเล่นเป็นชั่วโมงอ่ะกว่าจะเสร็จอ่ะฉะนั้นรีบทำอะครับ
ใช่เหรอวะ
จริง
ใช่
เล่นเป็นชั่วโมง
ประมาณ 4-5 อันอ่ะให้รับแล้วก็ส่งรับแล้วก็ส่งแต่ละอันก็จะห่างกัน
ทำไม
มันจะให้ไวพี่ก็ยิงทิ้งไปเลยก็ได้
กับขับขึ้นขั้วโลกเหนือแล้วก็ลงขั้วโลกใต้เพื่อไปส่งไอเนี่ย5 รอบ
แล้วมันต้องใช้รถที่มันให้มาไหมหรือว่าขับเครื่องบิน
ไม่รถอะไรก็ได้
จะขับเรือไปก็ได้แต่เรา
ขับเรือ ดูซิมันให้มารับใครเนี่ย
ไม่ใช่รับให้มาข่มขู่ให้ยอมมอบตัว
อะไรอ่ะทำไมคนละที่อ่ะ
ยิงมันอย่างน้อยหนึ่งนัด
เฮ้ยเดี๋ยวถอย
ถ้าเรากดออกเฟสเลยมันจะยังอยู่อ่ะ
ถอย
ถอยดิเฮ้ย
โอเคอ่ะ
เดี๋ยวพี่ไอ้วงนี้มันของภารกิจมาติน
เอ้า วงของมาติน
ใจเย็น
นึกว่า quest จบเลยกูไปหามาตินเฉย
มุกวะเนี่ย
รอแป๊บหนึ่งจะได้ไปอยู่ห้องเดิมไหมวะเนี่ยกู รอดไปแล้วไป เอาใหม่ อันนี้พลาดจริง
อุ้ย
ต้องรอ bounty ใหม่ปะ
โอ้ส่งยัง
ไม่อันนี้มีอยู่
ปาร์ตี้อยู่ไหน
มันให้ตามเสียงกระดิ่ง
วันที่เสียงกระดิ่งก็ไม่มานะ
พอได้ยินอยู่โอ๊ยชนกัน
มันต้องมองหาคนอ่ะ
เดี๋ยว
อินไว้ก่อน
ตามเสียงไปอ่ะเดินตามสายตาม
มา
เจอละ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 
อันนี้มีคอกมาคอกมา
ไอ้นี่ใช่ไหมข่มขู่มันเลยเหรอหุยหุยหุยเดี๋ยวดิโอ้โหนักเลงนี่ไงนี่ตบหน้าให้ โคตรแมนจังหวะนี้จังหวะนี้โอ้โหโคตรแมนกระโดดถีบลอยเลย ไงเจ๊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 
ปล่อยให้เขาระบายไป เราอย่ายุ่ง
เอาไปหาเรื่องพี่นัทแทน อะไรโอ้อะไรของเจ๊เนี่ยโอ้ อ๋อเจ๊โดนลุมโอ้โหชายชะกันชายสี่หมี่เกี๊ยวลุมกระทืบผู้หญิงคนเดียว ยอมแล้วยอมแล้วยอมแล้ว
ยอมแล้วขึ้นรถมาขึ้นรถ
ที่เรียกเอา อย่างใดอย่างหนึ่งคือยิงมันทิ้งกับ
เรื่องมากมานี่ตามมาอีหนู
3418เล็บ
มานี่ ไม่ใช่นะมันหมา มานี่อีหนู โอ้โหกระทำชำเรา มานี่ ยังจะเดินแกว่งอีกไม่พาไปกินตับหรอก ไป ส่งข้างบน อ๋อตัว M เมาดี้อะนะ
ใช่
โอเคอ่ะไป
เดี๋ยวซ้ายแหกลงไฮเวย์ไป
เดี๋ยวซ้ายแหกลงไฮเวย์
ซ้ายแหกไปเลย
ดีมาก รถที่เราเอามาใช้กันนี่แบบใช้ดีมาก
ใครมันเอาลิมูซีนมาขับอย่างนี้วะเนี่ย
เฮ้ยเสียหลัก อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่เป็นการรีวิวรถใหม่ไปในตัวนะ ไปรถมาเฟีย
รถใหม่เร็วเร็ว60เอง
ใช่เหรอวะเดี๋ยวดูดิ ความเร็วได้ทั้งหมดเท่าไหร่ เออว่ะเออว่ะทำไมมันวิ่งแค่60เองวะเฮ้ย
โคตรเร็วเลย
โอ้โหเออเจ็ดแล้ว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 
ประหยัด
เจ็ดแล้วได้ประมาณนั้นแหละ70
ถ้าเอา60ไมล์คูณ 1.6 นี่ก็ปาเป็น100กว่ากิโลแล้วนะฮะ
100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้วนเลย
แล้วถ้าเกิดแล้วไม้บอกว่ายังไงนะ quest นี้นี่เป็นชั่วโมงใช่ไหมกว่าจะเสร็จ
ใช่
โอ้โหแล้วเราขับรถคันนี้มาทำกันครับสุดยอดกู สบายแล้วงานนี้อ๋อ cooldown ใช่ไหม
บอกให้ไอตอนที่แม่บอกทำเป็นชั่วโมงอ่ะตอนนั้นขับรถแบทแมนกับพาไลด้วย
โอ้โห โอ้โหแล้วกูขับคันนี้นี่อินดี้เลยมึงงานนี้ไหนพามาที่ไหนเนี่ย
ที่บ้านพักเมาดี ตรงนี้แหละ
หลังนี้ใช่ไหม
อ้าวจอดรถ
เห็นตัวพี่เทนล่องหนเมื่อกี้ ประตูเปิดได้นะแต่ไม่มีคนลงมา
อ่ะอีหนู ไปหามาม่าซัง ไม่ใช่ bounty complete อ๋อจะส่งมาเป็นค่าหัวค่าหัวอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่
อ่ะแล้วเราต้องทำให้ได้ทั้งหมดกี่รอบนะอันนี้
5 คน
5 รอบ
5 คนใช่ไหมไปเรื่อยๆเราต้องเป็นนักล่าค่าหัวแต่ว่าเรารอ cooldown ใช่ไหมอย่างงี้โอเคเมื่อกี้มาดี้ส่งข้อความมาเพิ่มแล้วเดี๋ยวดูดิ มันว่ายังไงคนนี้ เขาบอกว่า ให้ไปตามล่าไอ้หนวดนี่นะ อ่ะไปเดี๋ยวดูซิพื้นที่มันอยู่ตรงไหน ที่ต้องไปล่ามันเนี่ย โอ้โหอยู่ในเมืองแถวแถวไนท์คลับ อ่ะไปล่าไอ้หนวดกันดีกว่า พวกเรา ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ <laughs> นี่อะไรเนี่ย <laughs> เริ่มหลุดธีมกันแล้วเนี่ย T20ก็มาสวิงเกอร์ก็มา ไป เดี๋ยวเราจะไปตามล่าขวานกันต่ออันนี้ภารกิจที่2นะที่อีเจเขาส่งมาเดี๋ยวเราไปดูซิว่ามันมีอะไรในนั้น
แป๊บนะเพิ่งภารกิจที่2เนี่ย
เพิ่งภารกิจที่2
หายไปตั้งนาน ไม่นึกว่าทำเสร็จกันแล้ว
ยัง อีโรสมันจะยืนสั่นกระดิ่งให้เราฟังเหรอ
มันจะมีเสียงกลิ้งกลิ้งกลิ้ง
เซนไม่ต้องไปหาพวกตามขอบวงหรอกหาตรงจุดที่คนมันยืนกันอยู่เยอะๆก็พอ
อ๋อเหรอ
ไปเช่นตามหน้าตึกหรือตามถนนใหญ่อะไรเงี้ยก็พอแล้ว
อ๋อเหรอ
ส่วนในขอบมันไม่ค่อยอยู่
ขอบนอกไม่เจอเลย
เจอละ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 
นี่เหรอ
หนีเฉย
รถมันสองสูงมากเลยอ่ะ
อุ้ยไอ้เชี่ยมีสวนกูด้วย นี่
ถ้าเราเอาโดรนไปช็อตไอ้เป้าหมายจะเป็นยังไง
เก๋าเก๋าเหรอเก๋าเหรอ กูลงตั้งทำไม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 นี่ไงล่ะสเต็ปจอห์นซีน่าโอ้โหจบเลย
ตาย
โอ้โหหมอบเลยเรียบร้อย มองเท่งแล้วได้มา 5,000 คนที่2
ราคา
แล้วต่อยทำไมต้องนานวะเนี่ย
เป็นลูกน้องต้องปกป้องหัวหน้า
จบข่าวอ้าวไปเดี๋ยวเราต้องรอภารกิจต่อไปพอได้แล้วมันตายไปนานแล้วน่ะ โอ้โหแล้วดูใครชาปนกิจซะมันเกียมเลยนะเนี่ย
มันมือเลย
เมื่อกี้เมาดี้มันส่งข้อความมาละ
เบานี่
เมานี่
กระต่าย
ชื่อกระต่าย อันนี้ให้ไปล่าไอ้เหม่งนี่มันยูริป่ะเนี่ยคนนี้มันให้ไปล่าหรือให้ไปทำอะไรเนี่ย โอเคก็สรุปมันเป็นคนนี้แหละเดี๋ยวเราไปล่าไอ้ตาเหม่งนี่กัน ไป รอบนี้เปลี่ยนมั่ง เอาเป็นซีไทนี่ เป็นซีไทแล้ว มันต้องทำเวลานิดนึงเพราะภารกิจมันเหลือเยอะ เล่นคันนู้นเดี๋ยวจะวิ่งไม่ทันนะ ไป
ไปไหน
ลืม
เออ
เดี๋ยวอยู่ใกล้ๆพี่สบายสบาย
มีกระป๋องตามมาพี่เซน
กระป๋องอะไรวะ
เนี่ย
รถเจ๊สี่
รถเจสี่
ผิดทาง
โอ้โหพี่นัท
ซอยผิดซอย
พี่นัท ชีวิตจริงก็พาหลงนี่ในเกมก็พาหลงอีกเลย
นี่ไง Real Life Simulator
พี่นัทจอมหลง navigator ขั้นเทพ เฮ้ยเดี๋ยว
ผมนี่บ่ายสองฮะน็อกคาห้องถ่ายทำเลย
ตาหัวล้านหน้าอย่างกับโจรนี่เรามาตามหามันในกองถ่ายเหรอวะเนี่ย เฮ้ย
แล้วจอดกันแบบ
เสียงกิ้งกิ้งมันชัดมากเลย
ขับรถตามไปเลยก็ได้นะเนี่ย
อยู่แถวนี้เหรอ ไอ้นี่ปะวะอ้าวเจอแล้ว ฮึบ
ง่ายจัง
ภาพไม่รอช้าตบแม่งคว่ำเลยครับ
โอ้ยดาว
ปั๊มหัวใจให้นี่ นี่ เรียบร้อยเสร็จครับไป มาเนี่ย
กลับขึ้นรถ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 
ยืนกระดิกมือไป
เบนซ์เลยก็ได้ขึ้นเบนซ์เลยก็ได้ขึ้นเบนซ์เลยก็ได้
คันไหนคันไหนคันไหน
เบนซ์นู่นเลย
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคันนั้นเลยเหรอเอาขอยืมรถคันนึงไหม
ไป
อ่ะ
เจไม่ต้องเลยนะลุงคิริอยู่
ไป เอาไอ้ตาหัวล้านไปส่งก่อน
โอ้ย
อะไรวะกระทืบหลังอะไรวะกระทืบฝากระโปรงรถคนขับร้องโอยคืออะไร โอ้ย
แรงตีนมันส่ง
ไปเลยเพื่อน
จิ้งจอกบิน
กระทืบมันเสร็จแล้วก็นั่งรถไปเป็นเพื่อนกัน
อันนี้คือพี่
ขับได้
โอ้ต้องไปส่งที่นู่นใช่ไหมที่เดิม
ใช่นอกเมืองเลย
โอ้พระเจ้าจอร์จอ่ะโอเคไปถ้างั้นเราก็ไปกันนอกเมือง
แนะนำว่าเอาปืนตบหัวแม่งเลย
อะไรนะ
เอาปืนตบหัวมันไปเลย
ทำไมวะ
จับตายไปเลยเราเอาใหม่
ก็ได้เหรอ
ได้คือซื้อเวลาเหรอพี่ผมว่านะ ผมไม่คุ้มมา10,000อะทำให้เตอร์คุ้มกว่า
อ่ะโอเค ได้ ถ้างั้นก็
โอ้ย
เราจบกันเท่านี้นะเพื่อนเสียใจด้วยนายไม่ได้ไปต่อ ป้าบ
เติม
เรียบร้อย ไหน โอเคได้ตังค์ 5,000 เหมือนกัน <laughs> เฮ้ยมันชนกันเองทำไมเหรอเว้ย
อยู่ในนั้นเลยนะ
เอ้าโถ่เอ้ย ไปเดี๋ยวรอภารกิจต่อไป
อะไรพี่ไม้ชนตูด
มาแล้วมาแล้วมาแล้วป้าเมาดี้มาแล้ว อันนี้เป้าหมายที่4ตามหาไอ้หัวล้านนี่ไม่หัวมันล้านทุกคนเลยผมมันไม่ขึ้นเลยล่ะอ่ะไปถ้างั้นเดี๋ยวเราก็ไปสบตามันแล้วก็กระทืบมันทิ้งซะเฮ้ยเดี๋ยวทำไมมันมี2วงวะเมื่อกี้ อ๋ออีกวงเป็น Business Battle
ใจเย็น
เราไปผิดวง
<laughs> ดีนะไม่ไปผิดวง บันเทิงแล้วครับ
ระวัง
ชนกูอีกอะ
โอ้โห แล้วชนกันทำไมเฮ้ยใจเย็น เบนซ์แหวกแนวมาแล้วไอ้นี่มันไม่ใช่พวกแก๊งขวานซิ่งยิงมันทิ้งเลยดิไม่น่าขนาดนั้น
ทำไมคิดว่าเป็นรถเก่าแล้วเบรกไม่ดีไงฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวใครมาวะเนี่ย ไอ้เจ๊สี่ตามมาหลอกหลอน
ดู
โอ้ไฟวะเนี่ยโอ้โห
รู้สึกชัตเตอร์กดติดวิญญาณเจ๊สี่ตามมา เฮ้ยหรือว่าเมื่อกี้ตาฝาดไปวะ หลอนแล้วเนี่ย คนนี้เหรอ นี่ใช่ไหมเป้าหมายของเรา
ใช่เหรอ
ไอหัวเม่ง สวัสดี
เอาเลยป่ะเอาเลยป่ะเอาเลยป่ะ
ป้าบเรียบร้อย
ไม่ต้องคุยกันเลย
ไม่ต้องคุยจบแค่นั้นแหละ เฮ้ยเสียเวลา
ให้มาล่าบาร์ตี้หรือเขาจะให้มาล่าชีวิตใครวะเนี่ย
แล้วเราก็จะอยู่กันแบบนี้ นั่งรอกันอยู่ในรถ
ไปดิ้นรอเลยไหมขับไหม
มันจะไม่เห็นเรา
อินดี้ไป
รอจะรอเธอ
มาเอารถพี่นิวมาถอดกันชนให้
มีแต่ business battle
ให้อาร์มถอดกันชนนี่แม่งคงล้อหลุดด้วย
เล่นอะไรกันเนี่ยรถเขาของเก่าสะสมเอาไว้ทำอย่างนี้เหรอ
ใช่สิคิวรถเก่าแล้วมันไม่มีค่าไงก็เลยเอามาชนเล่น
โอ้โห เดี๋ยว พี่นัทอันนั้นก็เกินไปพี่
ระเบิดทีนี้ไปทั้งแถบเลยเนี่ย
โอ้ตีไม่โดนด้วยมิส
โอ้โหเหมือนว่างมาก
วันพันแมวแล้วมึง
มานั่งดูมวยกัน
ปวดไป
มาแล้วโอ้โหกำลังหาวเลยกู มาไหน
สวัสดีกันด้วย
ป้าเขาส่งข้อความมาว่าไงบ้างเนี่ย final แล้วอันสุดท้ายแล้ว
อ่านออกไหม
โอ้ คิ้วหนาปักเลยหน้าตา
อินจังตอนโตแน่
ๆจริงจัง เสียเลย
ได้
อ่ะโอเคไปเราไปล่าไอ้ตานี่กันดีกว่า อยู่ตรงนี้ ไปละแท็กไม้ไปละ
นี่คือตรงไหน
ตรงนี้ตรงไหน
นั่นแหละมีไม้เห็นคนเดียวคนอื่นไม่เห็นเอาเราเห็นนี่หว่า เราขับเองอ่ะไป
จุดนี้
โอ้ยอะไรเนี่ย อ่ะไป ต้องอยู่แถวๆนี้แหละ
ตูลุ
เกือบตาย
ดีนะลงช้ากว่าโอ้
มันจะมีคนไหนที่มันแบบเปลี่ยนบรรยากาศเอาเสียงจิ้งหรีดมานำแทนเสียงกระดิ่งบ้างไหมเนี่ย
หน้าตามันเป็นจังไดพี่
มันตัวอ้วนๆคิ้วหนาๆแก่ๆนิดนึง
มันน่าจะอยู่แถว
ขอดูสารเจเป็กหน่อย
แต่แถวนี้มันเงียบมากเลยอ่ะ
นี่มันแจ๊สนี่หว่า
ถ้ามัน
ร้านใช่ปะ
นิดนึงหัวเถิกๆหน่อย ฮะ
แล้วมืดด้วยนะ
ใช่มันมีไม่กี่คนหรอกแถวเนี้ยคนที่มันยืนนิ่งๆนั่นแหละ มันแก่ๆหน่อยใส่เสื้อสีขาวฮะ
มีพริกอยู่นะ
อะไรนะ
thermal scope
โอ้โห
มันจับหมดนะ
มันจับหมดนะ
เปิดเคอร์ฟิวเลยเจอใครยิงตัวยิงทิ้งให้หมด
เดี๋ยว
ไอ้นี่คนนี้เป่า นี่คนนี้แน่เลย เต้น
ถ้ามัน
เดี๋ยวพี่เจอแล้วพี่เจอแล้วพี่เจอแล้ว
เจอแล้วเหรอ
เจอแล้วเจอแล้ว
นั่นไม่ใช่ประมาณ
เดี๋ยว
โอ้โห
โอ้โหขับรถแทบจะทับเป้าหมาย
นั่งดู
ใช่ไหม
อ้าวมา
อยู่ซะเนียน
ไอหมอนี่
เฮ้ยเดี๋ยวดิโอ้โหจะถ่ายรูป โอ้โหจบเลย เรียบร้อยกู เป้าหมายกู
ไอ้
ยังไม่ตาย
ยัง
ยังไม่ตาย
ยังไม่ตาย
ทนจริง เอามาเดี๋ยวขอฉากหล่อๆแป๊บหนึ่ง
ฝากตัวรับใช้นายเป่าหัวผู้ขวางทางเดินนายส่งไปสู่ความตายชื่อเสียงของฉันเลื่องลือ ศพแรก
เป็นอาหารปลาโอ้โห
ทำลายหลักฐาน
โดนกันเองเนี่ย โคตรโหด เอ้าจบแล้วได้ค่าหัวครบแล้วทำไงต่อเนี่ย
รอเหมือนเดิมให้
รอเมาดี้ส่งที่อยู่ของสมบัติแล้วก็ไปเก็บจบ
เอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว จบแล้วเหรอเนี่ย
ใช่
เรากำลังจะได้เลยใช่ไหมเนี่ย
กำลังจะได้เลย
กำลังจะได้เลยไหม
เราทำกันตั้งแต่5 ทุ่มตอนนี้เที่ยงคืน40
โอ้โหเกือบ2 ชั่วโมง มีเสียงกระดิ่งกุ้งกิ้งอยู่ข้างในครับ คือขนาดนี้โชว์มาบนแผนที่อย่างนี้ไม่ต้องกุ้งกิ้งแล้วก็ได้มั้งเนี่ย
เฮ้ยอาจจะเป็นแมวเซียนที่หายไปก็ได้
เป็นแมวที่หายไป
อาจจะเป็นมิกกี้ที่หายไป
ได้แล้วไม่ใช่เหรอ
เอาละเอาละ เจอกล่องแล้วตอนนี้
ทำลายทิ้งได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
ใจเย็นอะไรจะส่องไฟให้
เอามาทุกคนส่องไฟ
ทุกคน
ก็จะเตรียมปืนแล้วก็รอสอยหัวใช่ไหม
แต่พอให้ป๊อปเท่านั้นนะ
อ่ะโอเคนะ
จับได้ป๊อปอีก
เตรียมตัวนะจะเปิดกล่องแล้วนะ3 2 1อุ้ยทำไมไฟดับวะ
บอกแล้วไฟมาดับ
โอเคเจอขวานแล้ว อ๋อขวานเทพเจ้าโอ้โหเดี๋ยวใครเขายิงอะไรวะเฮ้ยเดี๋ยว เล็กปืนนั่นทำไมเราให้ใช้ไฟนี่ได้ขวานมาแล้ว เห็นไหมตอนนี้มีขวานละ
เปิดประเดิมกับตีลีเลย
เดี๋ยวทำไมติดไฟวะ
ไฟไหม้ได้ไง
แล้วเขาบอกว่ามันมี quest อะไรเพิ่มอีกนะ นี่ไงฆ่า25 คนโดยใช้ขวานเพื่อที่จะรับรางวัลเป็นเงิน
ต่อเนี่ย
มาได้ค่าที่เยอะกันเองด้วยกันได้นะเงินนะเปิดที่ตีลีก่อนเลยคนแรก
โอเคได้ มันขึ้นรถโอ้โหไอ้นี่แม่งไว
ฟันนะพี่
เรียบร้อยแล้ว เฮ้ย โอ้โห
เอาหัวระเบิดไหมหัวระเบิดไหม
นี่มันกบฏนี่หว่านี่มันเด็กเจ๊สี่ป่ะเนี่ย เดี๋ยวไปไล่ฉับคนกันดีกว่างั้น
มันจะแบบ
เดี๋ยวฟันละ ปึ๊บ โชว์
เฮ้ย คือฮอมันตกใช่ไหมแล้วมันโดดฮอลงมาเว้ย รอดด้วย
เอ้ย
จะจ่ายไหม
นี่สับหัวให้
โคตรโหดเลย
ไปต่อ
เข้าทีโอหน่อย
วิ่งไปไหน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 
ผมขึ้นเครื่องอยู่พี่เราจะพาภารกิจเฟล
ขอคนเข้าทีโอหน่อย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน แป๊บหนึ่ง ฉับเขาให้หมดแล้วว่ะตำรวจหมด
ดัสวาดขวามือ
ตำรวจหมด
ขอคนเข้าทีโอหน่อยใครก็ได้ที่ไม่เป็น
โอ้โหวิ่งโคตรไกลตรงนี้ ฉับ เรียบร้อยได้อยู่
โอ้เยอะเยอะตอนนั้นเยอะ
ได้อยู่เป็นดงเลยครับฉับเขาให้ มา เก็บหน่วยสวัสดนี่แหละ โดนเข้าไปสับหัวเอาตบคืนเหรอโดนดิโดน
ไอ้ ไอ้
โนนี่ไงล่ะสับหัวกับบานแยกไป
ครับ
มาอีกมาอีก สวัสดอะ หมวกกระจายหมวกกระจายนี่สับ ถีบด้วยถีบซ้ำถีบซ้ำ สับต่อ มายืมหัวหน่อยฮึดชัวสับเพื่อนเพื่อนกันเองก็สับนะ หน่วยสวัสดหน่วยสวัสดมาเสริม มา อ้าวเรียบร้อยฟันไม่โดนงานงอก ได้อยู่ได้อยู่โอ๊ย ตาย
เฮ้ยใครเอาอะไรมาวะนะ
ตาย หลังจากที่ไปไล่สับตำรวจและหน่วยสวัสดมากมายเมื่อสักครู่นี้รู้สึกว่ามันน่าจะบั๊กไปแล้วเรียบร้อยนะสับเท่าไหร่มันก็สับไม่ผ่านสักทีนะเดี๋ยวเราขอจบคอนเทนต์ไปเท่านี้ดีกว่าเราบอกไว้ก่อนแล้วกันว่าสำหรับใครที่สามารถทำได้เนี่ยในภารกิจเนี้ยก็จะได้รับเงิน 250,000 นะ RP เท่าไหร่ไม่แน่ใจเพราะว่าคงไม่สำคัญเท่าไหร่นะอันนี้เนี่ยที่ภารกิจต่างๆที่เราไปทำเนี่ยทุกคนอาจจะเห็นไม่เหมือนกันนะเพราะว่าเขาจะสุ่มเป้าหมายล่าหัวไอ้คนที่ให้เราไปล่าฆ่าหัวอะไรพวกเนี้ยเขาจะสุ่มวันนี้เดี๋ยวเราคงต้องกลับไปตามล่าเจสซี่หน่อยแล้วกันได้ขวานอัปเกรดมาแล้วเดี๋ยวต้องไปตีหัวมันสักทีหนึ่งมันไส้ไงไปกลับไปตอกล้าวหมูกันดีกว่า รถมารับหน่อยเร็ว อ่ะไป มา
เจ๊สี่น้ำหด อดล้างตูด คนกำลังสระผมแชมพูหมักหมมเต็มหัวกลัวจะเป็นสังคัง